สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับทางช่องพง Channel นะครับ พง DIY นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทดสอบเครื่อง ตัวใหม่นะครับก็คือSky 2 สีแดงนั่นแหละแต่เราเพิ่มระบบไปให้มีฟังก์ชันการใช้งานได้ครบนะฮะครบเหมือนตัวท็อปแต่ว่าระบบป้องกันอาจจะ ไม่มีพวกเบรกเกอร์กับฟิวส์ นะครับก็ยังรุ่นนี้ก็จะยังไม่มีเบรกเกอร์กับฟิวส์นะฮะแต่ว่าจะมีทั้งพันยกพันกระแทกมีปรับความเร็วพันได้2ระดับ นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับก่อนเปิดเครื่องนะครับก็เช็คนะฮะปุ่มทุกปุ่มอยู่ในตำแหน่งปิดหมดนะครับสวิตช์อยู่ด้านล่างทั้งหมดนะครับเราก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับตัวเลขแรงดันตัวนี้ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นไฟเลี้ยงแยก นะมันก็จะสวิงยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งอย่างนี้แต่ว่า ไฟที่จ่ายออกมาจริง เวลาที่เราเปิดตัวเนี้ย เห็นไหมฮะ เริ่มต้นตั้งแต่ 0.8 0. ประมาณ 0.8 โวลต์นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้คีบแบตก็ตัวนี้เอาไว้ด้านล่างนะครับ เรามาทำการคีบแบตครับ นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าคีบแบตผิดขั้วนะครับมันจะมีเสียงเตือนนะครับเราก็ปลด ปากคีบออกแล้วก็คีบให้ถูกต้องพอคีบถูกต้องปุ๊บนะครับ เครื่องก็จะแสดงแรงดันเป็นสถานะแรงดันของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะยังไม่มีการจ่ายกระแสออกมาก็คือมันจะเป็นวัดโวลต์ของแบตเตอรี่ นะฮะ เราจะจ่ายกระแสนะฮะเริ่มจ่ายกระแสก็โยกสวิตช์ตัวนี้ขึ้นครับ แล้วก็เร่ง VR เร่ง volume ปรับขึ้นไปครับ ปั๊บเราก็สังเกตที่เข็มแอมป์นะครับ เราจะใช้งานเท่าไหร่ดี ผมจะตั้งไว้ประมาณ10แอมป์นะครับ10แอมป์ดู clamp meter ก็10แอมป์นะครับ เข็มตรงนะครับ ผมจะใช้ clamp meter เป็นตัวจับวัดนะ ทีนี้ ฟังก์ชันเหล่านี้ใช้การยังไงนะครับตัวนี้เป็น limit กระแสเราไม่ต้องไปตั้งอะไรก็ได้ครับถ้าเราใช้กระแสไม่เกิน20แอมป์ไม่ต้องไปตั้งมันเลย ปล่อยมันไว้อย่างนี้เลย นะครับตัวนี้เป็นระบบ เปิดระบบพันกระแทกนะฮะเราก็เปิดขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่ง เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะจ่ายเป็นจังหวะแล้ว นะฮะ0ถึง10 0ถึง10 0ถึง10นะฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัวปรับความเร็วนะครับ ก็คือจะเป็นแบบสโลลงนะฮะก็คือช้าลง นะฮะปรับช้าลง เอาไว้ใช้ร่วมกับระบบพันยกนะครับเหมือนกับตัวเคนโตที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับตัวนั้นจะมี12 speed แต่ตัวนี้จะมี2 speed นะฮะ2 speed ก็ทำได้เหมือนกันนะครับนะฮะพอเข็มตกลงไปที่0ปั๊บตัวนี้เป็นตัวปรับพันยกเราก็ยกมันขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมฮะเรายกมาละ เรายกมาให้ถูกอยู่ครึ่งหนึ่ง5แอมป์ นะฮะ5แอมป์ยกไป10แอมป์ นะเสร็จปุ๊บจะให้กระตุก จะให้กระชากไปที่10แอมป์ ในช่วงเวลาสั้นๆเราก็เร่งตัวนี้ขึ้นไปสัก 75% เห็นไหมฮะ กระตุกขึ้นไปปึ๊กแล้วก็ลงเลย นะทำได้เหมือนตัวใหญ่เลยครับอันนี้ทำได้เหมือนตัวใหญ่เลย นะฮะแต่ว่ามันจะได้2 speed นะฮะมันจะได้ไม่เยอะ เพราะว่าตัวนั้นวงจรมันใหญ่พื้นที่มันกว้างนะฮะในการติดตั้งวงจรต่างๆเข้าไป นะครับ นะฮะพันยกพันกระแทกนะฮะปรับ speed พันครบเลย จะลด speed ลงก็ได้ครับ นะฮะลด speed ลง เห็นไหมปึ๊ด ปึ๊ด ปึ๊ดเนี่ยเร็วขึ้นนะฮะจะตั้งเป็น duty 50ก็เลื่อนลงมาแถว 12 นาฬิกา 11 ถึง 12 นาฬิกาประมาณนี้ เห็นไหมฮะเข็มระหว่างลงกับขึ้นมันจะเท่าๆกัน นะฮะ ปรับให้เร็วหน่อย ปรับให้ช้าลงนะฮะ อันนี้ปรับให้ช้าลง นะฮะ ก็คือ peak นานขึ้น เลี้ยงนานขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ นะฮะด้านล่างจะเร็วกว่านะฮะด้านบนจะช้ากว่านะครับ การใช้งานก็ง่ายๆครับผมเมื่อพอเราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ย นะฮะเราก็จะปิดตัวนี้ ปิดระบบพันกระแทก นะฮะ ลดแอมป์ลง พันยกพวกนี้ปิดให้หมดเนี่ยเวลาเราเลิกใช้งานปิดให้หมด ปิดสวิตช์ทุกตัวให้หมด นะครับ ก็ มาทวนกันนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ตัดจ่ายกระแสหน้าตู้นะครับทุกครั้งที่หยุดชาร์จเราก็ลดลงนะครับก่อนคีบขั้วแบตเราก็ลดลงนะครับ นะเพื่อความปลอดภัยในการคีบแบตนะฮะถ้าไม่ลดลงแล้วไปคีบผิดเครื่องก็มีโอกาสเสียหายได้นะครับ นะฉะนั้นก็คือลดลงก่อนนะฮะแล้วคีบแบตผิดขั้วมันจะมีเสียงเตือนนะครับ นะฮะตัวนี้ก็เป็น speed พันตัวนี้พันยกตัวนี้พันกระแทกตัวนี้ limit กระแสไม่ต้องตั้งอะไรครับ limit กระแส เพราะว่า limit กระแสเนี่ย หรือ protect กระแสเนี่ย พอเครื่องมัน peak ไปเดี๋ยวผมเร่งให้มัน peak ขึ้นไปสักประมาณ40นะมันจะตัดเหลือ20แอมป์ ทีนี้เนี่ย เวลาเราใช้งานจริงเราใช้ไม่ถึง20แอมป์ เราก็ไม่ต้องไปตั้งมันครับตัวนี้ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราเกิน เราจะใช้กระแส สูงๆเนี่ย นะมันก็ตั้งได้ 30-40 แอมป์อยู่แล้วเนี่ย 30-40 เนี่ยมันตั้งได้ นะฮะ เราไม่จำเป็นต้องไปใช้มัน เอาไว้เผื่อเจอเซลล์ช็อตอะไรหรือแบตเตอรี่ช็อตเนี่ยมัน วิ่งขึ้นไปถึง40มันจะมาเลี้ยงไว้ที่20นะเครื่องเราจะไม่ค่อยเกิดปัญหา นะครับ นะฮะ ระบบพันกระแทกเราก็เปิดขึ้นมาเนี่ย ตั้งมาไว้เข็มมันก็กระแทก นะฮะปรับเปลี่ยนความเร็วก็ใช้วิธีโยกสวิตช์ตัวนี้ นะฮะ พันยกก็ยกเข็มขึ้นมาครึ่งหนึ่งนี้ นะฮะ ระบบพันยก นะครับ ไม่ใช้งานก็ปิดให้หมด นะฮะเนี่ยใช้งานง่ายๆง่ายๆเลย ใช้งานง่ายๆเพิ่มความปลอดภัยด้วยการปิดระบบทั้งหมดลงก่อนที่จะคีบแบตเตอรี่ นะฮะ ระบบฟังก์ชันครบเหมือนตัวท็อปเลยครับ ตัวนี้ ก็โอเคนะครับยังไงก็ ลองศึกษาข้อมูลกันดูนะครับ ลองนำไปตัดสินใจกันดูนะครับว่าจะเหมาะกับงานที่เราจะใช้ทำหรือเปล่า นะครับใครสนใจก็สั่ง ออเดอร์มาได้นะครับทางแชท Facebook เลยนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ